ระหว่างที่บรรยากาศทางการเมืองมันดูจะเคร่งเครียดนะครับมีการจับตาดูทั้งซีกของทางรัฐบาลก็ดีทั้งซีกของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ดีในระหว่างนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับบรรดาประชาชนทั่วไปนั้นก็เริ่มมีความคิดมีแนวมีไอเดียมีจินตนาการออกมาเยอะนะครับวันนี้เราจะพาไปดูจินตนาการของประชาชนบางส่วนนะครับที่มองไปที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็มีการดีไซน์นะครับมีการทำรูปแบบของคุณสุเทพออกมานะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นการดูหมิ่นดูแคลนหรือชื่นชมนะครับแต่ว่านี่ก็คือเราหยิบยกมาจากบางส่วนนะครับที่ประชาชนทั่วไปนั้นเข้าไปตกแต่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเว็บไซต์พันทิปนะครับถนนราชดำเนินแล้วก็อาจจะมีเว็บไซต์อื่นๆนะครับที่ภาพนี้มีการแต่งให้คุณสุเทพเป็น gladiator นะครับก็เป็นนักรบโรมันโบราณนะครับคงจะจำกันได้รัสเซลโครเนี่ยเคยสวมบทนะครับใน gladiator นะครับนี่ก็เลยให้คุณสุเทพไปเป็น gladiator ซะเลยนะครับถัดมานี่ครับเป็นเป่าวุ้นจิ้นนะครับสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเป่าบุญจิ้นนะครับคืนความยุติธรรมให้ประชาชนทั้งแผ่นดินนี่ครับนี่เป่าบุญจิ้นฮะเป่าบุญจิ้นเทพเทือกนะครับแล้วก็ยังมีอะไรเนี่ยผมดูไม่ออกนะครับนี่ชูอะไรเหรียญทองเหรอฮะเหรียญทองนะครับไม่แน่ใจนะครับนี่ชูเหรียญทอง แล้วก็ยังมีภาพอะไรเนี่ยดราก้อนบอลนะฮะไม่แน่ใจนะครับเห็นหน้าคุณสุเทพไม่ชัดนะครับความจริงมันมีอีกหลายต่อหลายภาพนะครับท่านผู้ชมฮะยังมีภาพต่อไปไหมฮะ มีต่อไปไหมครับ โอ้โหที่จริงมันมีหลายภาพกว่านี้เลยนะครับมีภาพที่พยายามทำคุณสุเทพเป็นคิมจองอิลนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็มีการทำภาพของคุณสุเทพนะครับ เป็นฮิตเลอร์ก็มีนะครับนี่คือเพื่อความยุติธรรมนะครับมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนคุณสุเทพแล้วก็ฝ่ายที่พยายามตกแต่งภาพคุณสุเทพเป็นทั้งฮิตเลอร์ก็มีนะครับเป็นทั้งคิมจองอิลก็มีนะครับทีมงานเก็บภาพไม่หมดนะฮะเราพักกันสักครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาครับ